จากกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของเกตู่พารวยเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เจ๊ตู่พารวยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาสรุป ว่า โชคหมานโตใดหม่องใดที่เขาเจ้า ให้โชคหมานของเฮาแล้วก็ให้ถูกให้แม่นเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้คือเจ๊ตู่สิพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่วัด ปู่ทองโตเนาะจ้ะเนาะ วัดปู่ทองโตค่ะ วัดปู่ทองโตนี่ ให้มา เน้นๆเลยเด้อจ้าเด้อ เก้า หกหนึ่งค่ะ นี่คืออยู่วัดปู่ทองโตเนาะจ้ะเนาะเป็นของปู่ใหญ่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านผู้ใดอาจได้ที่ได้เบิ่งคลิปอาจจะรู้จักเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าจะเข้ามาบอกสรุปให้พี่น้อง เบิ่งว่า ของวัดใดแน่เนาะจ้ะแล้วก็มีวัดโนนย่อเนาะจ้ะเนาะ วัดป่าโนนยอค่ะวัดป่าโนนย่อนี่ก็เข้าเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง หกห้าเก้าเนาะจ้ะคันผู้ใดผู้หนึ่งไปตัดเลนก็ได้เนาะจ้ะเนาะตัดหกเก้าเก้าหก หกห้าห้าหก ห้าเก้าเก้าห้าจังซี่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะคันตัดเลนก็ได้เนาะจ้ะ แล้วบัดที่นี่ก็มีวัดป่าดงนาเพลินจ้ะ วัดป่าดงนาเพลินนี่ก็เข้าเนาะจ้ะเนาะวัดป่าดงนาเพลินนี่ก็คือเข้านี่ก็ เข้าเป็นเลขความฝันพระอาจารย์เนาะจ้ะ เข้าเลขความฝันพระอาจารย์นี่ก็คือพระอาจารย์เพิ่นฝันว่าเขาเจ้ามาทำบุญนำเก้าสิบหกบาทเนาะจ้ะเนาะแต่ก็เลยมา ออกสองตัวล่างเนาะจ้ะเนาะหกสิบเก้าเนาะจ้ะเนาะหกเก้าจ้ะแล้วก็มีเลขน้องแมวก็เข้าเนาะจ้ะเนาะหนึ่งหกหนึ่งค่ะก็ได้เทิงบนเทิงล่างอีกคือเก่าสำหรับดงนาเพลินเนาะจ้ะหลังจากที่เปิดภูมิแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้าแล้วบัดที่นี่ก็จิมีอีกอยู่ เป็นของ พ่อไอ เป็นของพ่อกะพระกทายกเพิ่นเนาะจ้ะเนาะอยู่วัดดงนาเพลินเนาะจ้ะเพิ่นก็ได้ให้ได้ถืกเทิงบนเทิงล่างได้ติดต่อกันมาหางวดแล้วเด้อจ้ะเด้อแต่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านอาจสิบ่ได้สังเกตคลิปเนาะจ้ะ สังเกตคลิปของดงนาเพลินเด้อจ้ะเด้อถ้าคลิปของดงนาเพลินนี่จะขึ้น จะเป็นแบบเป็นคลิปรวมๆแม่จ้ะพี่น้อง เอฟ ซี กับเบิ่งเบิ่งคลิปดงนาเพลินเด้อจ้ะถ้าอยากจะรู้ว่าของไผเขาแน่ของดงนาเพลินนี่ของพ่อบักกะทายกกับเขาเทิงบนเทิงล่างเด้อจ้ะเด้อได้สิบหก ได้หกหนึ่งกับได้หกหนึ่งตรงๆแล้วก็ได้หกเก้าตรงๆเลยค่ะพ่อบักกะทายกเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ มีอีกก็คืออยู่ลานถ้ำปูนาคเนาะจ้ะนี่ก็คือเป็นพระเอกของงานเนาะจ้ะเนาะลานถ้ำปู่นาคบางคนก็สิบ่สังเกตเนาะจ้ะเนาะบางคนก็สิเหมาะเบิ่งแต่ว่าบางคนก็สิได้เห็นคลิปเจ๊ตู่ที่ไลฟ์สดที่บอกว่าฝันเนาะจ้ะเจ๊ตู่ที่บอกว่าไปนั่งไลฟ์สดอยู่ลานถ้ำว่าฝันเกี่ยวกับลานถ้ำฝันว่ามีแม่ขาวหกสิบเก้าคนฟ้อนนำก้นกันเนาะจ้ะโดยที่ออกหน้าแม่นแม่ครูต่อมาเป็นเจ๊ตู่ผู้ที่สองต่อมาก็เป็นช่อง YouTube ต่างๆเนาะจ้ะที่ฟ้อนนำก้นกันใส่ชุดขาวย่างนำก้นกันเนาะจ้ะเนาะอ้อมลานถ้ำเนาะจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านสังเกตเบิ่งหรือว่ากะได้เบิ่งคลิปกะคงจะรู้เนาะจ้ะแต่กะอยู่ในคลิปน่ะกะเบิ่งอยู่ประมาณพันกว่าคนอยู่จ้ะแต่ว่า กะมีอีกหม่องหนึ่งก็คือเสาเอกเสาโทของวัดเอ้ยของลานถ้ำเนาะจ้ะเนาะเสาเอกเสาโทของวัดลานถ้ำนี่ก็คือของลานถ้ำปูนาคก็คือหกเจ็ดเก้าเด้อจ้ะเด้อหกเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อหกเจ็ดเก้านี่คือเสาเอกลานถ้ำเนาะจ้ะเนาะคันเฮาเอาไปตัดเล่นก็ได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะเล่นไปตัดหน้าตัดหลังก็ได้หกเก้าเก้าหกแล้วก็เลขรถปูนาคก็คือรถตู้ก็เก้าศูนย์แปดหกเนาะจ้ะเอาไปตัดเล่นก็ได้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านถ้าเกิดเฮาไปตัดเล่นเฮาก็ได้แล้วก็ถ้าเกิดไปจับเอาความฝันเจ๊ตู่ก็ได้เนาะจ้ะเนาะแต่จังใดจังหนึ่งก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะเด้อบัดที่นี้เจ๊ตู่สิได้พาพี่พาน้องไปตามต่อแนวทางที่แบบวัดใดเพิ่นเข้าแนวทางหม่องใดเพิ่นเข้าหม่องใดเพิ่นแม่นเฮาก็ต้องไปต่อเนาะพี่น้องเนาะจ้ะพระเอกของเฮานี่ก็คือวัดปู่ทองโตเนาะจ้ะเนาะเพิ่นให้มาสามเม็ดพี่น้องเก้าแปดห้าแล้วก็เก้าหกหนึ่งเด้อค่ะเด้อแล้วก็สองสามเนาะจ้ะเนาะนี่คือปูท้องโตปูใหญ่เนาะจ้ะนี่คือพระเอกของเฮาเลยค่ะเก้าหกหนึ่งนี่เอาไปตัดเล่นเฮาก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะเก้าหกหกเก้าหนึ่งหกหกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านตอนนี้ทางวัดเพิ่นกำลังสิสร้างถ้ำพญานาคเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าน้ำเซาะอยู่ทางใต้น้ำเซาะใต้ไอ้ใต้ฐานของพระพุทธรูปใหญ่เนาะจ้ะเนาะพระพุทธรูปใหญ่ที่ ขึ้นหน้าใหม่ๆขึ้นหน้าก่อนที่แรกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านอยากเห็นก็มาได้เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าวัดหม่องนี้ปลอดภัยจ้ะจากโควิดเพราะว่าอยู่เทิงภูเลยจ้ะอยู่สูงสุดเลยแต่ว่าก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจากทางทางโขดหินข้างวัดเด้อจ้ะเด้อน้ำอยู่ในหันจะเป็นน้ำพระลานหินโดยตรงแต่จะออกบ่บ่บ่มีแห้งจักเทื่อทั้งๆที่อยู่โน่นเทิงภูเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านถ้าผู้ใดอยากมาก็ทักแอดได้ค่ะหรือว่าถ้าผู้ใดอยากถ้าผู้ใดอยากมาบำเพ็ญอิหยังแบบสวดมนต์แบบอิหยังอยู่เทิงภูจั่งซี้ก็สามารถมาได้เด้อจ้ะแต่ว่าก็ต้องขยันเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเนื่องจากทางวัดเพิ่นกำลังก่อสร้างแล้วบัดทีนี้ก็หรือเป็นแม่ชีเป็นหยังก็ต้องเฮ็ดช่วยกันเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าปู่เพิ่นเคยจ้างช่างแล้วจ้ะเพิ่นเคยจ้างช่างแล้วบัดนี้ช่างก็มาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดพอแลดๆแล้วก็มาเบิกเงิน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 แล้วได้เงินหมดแล้วก็หนีจ้ะหนีแล้วก็บ่มาเฮ็ดให้เพิ่นก็ในเมื่อเพิ่นเป็นพระเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิไปตามแบบใดเว้าแบบใดในเมื่อเขาเจ้าเอาเงินไปแล้วเขาเจ้าบ่มาเฮ็ดปู่เลาก็เลยตัดสินใจว่าบ่จ้างช่างเลาพาแม่ชีแล้วก็พาลูกพระเลาแล้วก็พาเณรน้อยของเลาเฮ็ดเองเลยค่ะสร้างเองถ้ำพญานาคเลาก็สิออกแบบเองเฮ็ดเองหมดซุอย่างซุแนวแต่เลาก็มาผ่านทางแอดก็คือว่าพวกแอดนี่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะนับถือเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์มาโดนแล้วตั้งแต่หลายปีแล้วพวกแอดก็เลยขึ้นไปหาเพิ่นจ้ะขึ้นไปยามใดก็ได้แนวทางมาฝากพี่ฝากน้องตลอดแล้วก็บ่เคยพลาดจักเทื่อค่ะเพราะว่าเพิ่นจะให้ถูกตลอดเลยจ้ะงวดก่อนนี่ก็ขึ้นไปงวดนั่นก็ขึ้นไปงวดนั่นก็ได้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 ห้าเก้าเอ้ยได้ห้าหกพี่น้องได้ห้าหกกะเม็ดเดียวเต็มเต็มไม่ต้องกลับค่ะแล้วขึ้นไปงวดนี้เพิ่นก็ให้ปู่ใหญ่ก็ให้ลงมาเทิงบนเทิงล่างเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยได้หกหนึ่งเอ้ยได้เก้าหกหนึ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านก็คงสิเข้าใจเนาะค่ะเนาะเก้าหกหนึ่งค่ะเก้าหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งนี่เฮามาตัดเลนสองประตูก็คือเก้าหกหกเก้าตัดเลนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็หกหนึ่งหนึ่งหกจ้ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจ้ะกะถือทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี จ้ะเพราะว่าอันนี้เจ๊ตู่ก็ไปถ่ายมามื้อวานนี่ไปถ่ายมาเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆจ้ะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดสนใจกะติดตามช่องเจ๊ตู่ไว้คือเก่าเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเจ๊ตู่สิได้ขึ้นไปติดตามนำปู่เพิ่นคือเก่าเนาะค่ะปู่ท่องโตวัดปู่ทองโต คือจั่งอยู่เทิงภูเทิงดงวิวนี่งามพี่น้อง สิมาบำเพ็ญมาสวดมนต์แต่เราก็ต้องเป็นคนขยัน คือหนึ่งเราต้องถ้าเราจะมาล้างบาปล้างหยังก็คือขึ้นมาวัดนี้พี่น้องสิบ่ได้เสียใจ พี่น้องสิได้ล้างเร็วที่สุด เพราะว่าเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง ต้องขยันค่ะ ขยันอย่างเดียวเนาะจ้ะเนาะ ถึงสิเป็นแม่ชีก็ต้องขยัน ถึงสิเป็นเณรน้อยก็ต้องขยันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ถ้ามาในวัดนี้แล้วปู่ทองโตเลาบอกว่า ถ้าบ่ขยันก็คือจะอยู่นำเลาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคันจ้างเขาเจ้า เขาเจ้าก็มาเอาแต่เงินไปเพิ่นว่า แต่ว่าคันเราเฮ็ดเองจั่งซี้ เราเฮ็ดบุญเดะจ้ะ เพราะว่าเราสร้างวัดเนาะจ้ะเนาะ ปู่เพิ่นสร้างวัดเพิ่นพาลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นสร้างวัด สร้างวัดเพิ่นก็ได้บุญเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ขอโทษหลายๆ กับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อจ้ะเด้อที่ได้ใช้ภาพนิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเนื่องจากทางแอดก็ถ่ายทอดสดเพิ่นมาตั้งแต่มื้อวานนี่แล้ว แอดก็เลยถ่ายภาพนิ่งมาไว้นำ นี่คือ ณ ตอนนี้ที่ยืนอยู่นั่นก็คือเป็นปู่ทองโตเนาะจ้ะที่เพิ่นใส่ชุดจั่งซั้นก็คือว่าเพิ่นทำงานเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้วัดเพิ่นก็ยังขาดปัจจัยอยู่จ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องสายบุญลูกศิษย์ลูกหาของเพิ่นต่างประเทศหรือว่าทางใดเพิ่นก็มาบ่ได้เนาะจ้ะช่วงนี้ แต่ว่าข้างล่างที่ทางใต้ที่ปู่เพิ่นยืนนี่ก็คือเป็นหม้องที่ว่าน้ำน่ะเซาะเข้าไปจนสิถึงพระพุทธรูปแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าปู่เพิ่นก็ยังสร้างแล้วก็เซาะเข้าไปเพิ่นก็บ่นั่นค่ะ เพิ่นกำลังสิสร้าง เพิ่นสิเฮ็ดเป็นปากถ้ำ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นถ้ำจระเอ้ยถ้ำไอ้เป็นถ้ำของไอ้ถ้ำพญานาคเด้อจ้ะ พี่น้อง เอฟ ซี อยากเห็นความสวยความงาม ไปได้เลยจ้ะ วัดนี้วัดปู่ทองโตสิบ่ได้เสียใจเลยจ้ะ งามคักค่ะ